สวัสดีพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ ผ่านช่องทาง YouTube ครับผมวันนี้ก็มีสินค้าเข้าใหม่นะครับ จากทางร้านหนึ่งเจริญซาวด์นะครับ ก็เดี๋ยวพาทุกท่านนะครับ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็น อ่า ปีคอร์สสองทางนะครับ สุดที่รักนะครับผม สุดที่รักนะครับ ส่วนของมันก็จะมี การปรับนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น low นะครับผม low ฝั่งนี้นะครับสองข้างนี้ก็จะเป็นส่วนของ mid high นะครับผม แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น ทุ้มกลางแหลมนะครับ แล้วก็ balance ซ้ายขวา แล้วก็ตัวนี้เป็น volume รวมนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพัน เก้าร้อยบาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ ปีคอร์สสองทางสุดที่รักนะครับ อี คิว My เอ็น พี อี นะครับ สภาพใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับผมเหมือนมือหนึ่งนะครับ สามสิบสอง band อ่าสามสิบเอ็ด band นะครับ แต่เป็นสไลด์สั้นนะครับผม ตัวนี้อ่าหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะครับ พร้อมจัดส่ง ไม้นะครับ ไม้ไม้ลอยนะครับ Shure ยู อาร์ ยี่สิบสี่ ดี นะครับสองเสา รุ่นสองเสานะครับ ใช้งานปกตินะครับ เสียงดีนะครับ สภาพใหม่ๆ สภาพใหม่ๆ ประมาณนี้เลยนะครับ ไม้ไม้ก็ยังใหม่ๆอยู่ประมาณนี้นะครับ เหมือนมือหนึ่งอะครับ ทั้งหมดเหมือนมือหนึ่งหมดเลยนะครับ อ่า หนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ ปลั๊กไฟ เอ็น ที เอส นะครับ ด้านหน้าก็จะมีปลั๊กเสียบอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับ แสดงโวลต์นะครับ มี ตัวตัดไฟด้วยนะครับ เป็นเบรกเกอร์ตัดไฟนะครับ แล้วก็มี ปุ่ม on off นะครับ ตัวนี้ เจ็ดร้อยเก้าสิบนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ แล้วก็มีปีนะครับ ปีคาราโอเกะนะครับ ปีล็อกคาราโอเกะนะครับ สภาพประมาณนี้นะครับ ก็ มีตำหนิที่สายไฟนะครับ สายไฟเขาก็จะต่อให้ ตัวนี้นะครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของการปรับไมค์นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นการ control ทุ้มกลางแหลมนะครับ volume รวมนะครับ แปดร้อย แปดร้อยเก้าสิบนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ ดอกนะครับผมดอกโอบอ้อมนะครับ โอบอ้อมสิบสองนิ้วสภาพ มือหนึ่งนะครับ สภาพมือหนึ่ง ก็คือรอยเชื่อมรอยบัดกรีไม่มีนะครับ รอยบัดกรีไม่มีเลยนะครับผม เดิมๆทุกดอกนะครับ ไม่มีรอยบัดกรีนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ้อม สิบสอง นิ้วนะครับ สี่ร้อย วัตต์นะครับผม รุ่นนะครับ อ่า สี่แปดเก้าสี่ นะครับ มีอยู่ สี่ ดอก หน้าดอกก็ประมาณนี้นะครับ หน้าดอกก็ยังสวยๆนะครับ หน้าดอกก็สวยประมาณนี้นะครับผม ซื้อมือสองนะครับ เหมือนได้มือหนึ่งนะครับ ดอกละนะครับ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม ดอกละ สามร้อยห้าสิบ บาท นี่เป็นแหลกนะครับ แปด ยู นะครับผม ของ เอ็น พี อี นะครับ มีฝาทั้งสองด้านนะครับ ตัวนี้ขนาดความลึกนะครับ ตัวนี้ความลึกอยู่ที่ แปด นิ้วนะครับ แปด นิ้ว ลึก แปด นิ้วนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ แหลก เอ บี เอส นะครับ สวยๆประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็มีนะครับ Power Modify นะครับ ตัวนี้ผมทำสีให้แล้วนะครับ ที่มีตำหนิบนฝาก็ประมาณนี้นะครับผม สีก็พ่นสีให้ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ค่อยเนียนนะครับ เป็นอ่า Modify นะครับ พี เอฟ เอส พี เอ็กซ์ เอส นะครับ พันสอง นะครับ ตัวนี้ สิบแปด นิ้ว ข้างละสองเล่นได้นะครับ วันนี้อ่ามันมีตำหนินะครับ ก็คือในส่วนของสเปคคอนตรงนี้นะครับ มันหลวมนะครับผม ก็เสียบติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ แต่ทุกแต่จุดอื่นปกติหมดนะครับผม สวยนะครับผม ผมทำสีแล้วก็สวยเลยประมาณนี้นะครับผม ราคาทุกท่านไปต่อนะครับ ในราคานะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ให้เอาไปซ่อมสเปคคอนกันแค่นั้นนะครับผม แล้วก็ไฟด้านหน้าไม่ติดฝั่งหนึ่งนะครับผม ไม่ติดฝั่งหนึ่งนะครับ ไปในส่วนของ power นะครับ power Pro Eurotech นะครับ เอ็ม เอ สามพันหกร้อย นะครับผม ตัวนี้ก็ทำสีให้ใหม่นะครับ สวยๆประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ไม่มีตำหนิตรงไหนนะครับ ใช้งานได้ทุกอย่างไฟแสดงหน้าจอติดปกตินะครับ ทุกตัวไหนๆลดตัวนั้นแล้วนะครับ ก็มาลดตัวนี้อีกหนึ่งตัวเลยนะกันนะครับผม ในราคานะครับ หกพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม ในราคา หกพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ จัดส่งบวกเพิ่ม สามร้อย บาทนะครับผม หกพันเจ็ดร้อย กับอีก สามร้อย บาทนะครับผม อีก สามร้อย บาท แล้วก็มี power switching นะครับ ประมาณนี้นะครับผม power switching นะครับ เป็น สี่ channel นะครับ สี่ channel นะครับ เล็กซันโปรนะครับ เล็กซันโปรจาก จากโคราชนะครับ ตัวนี้เป็นโคราชนะครับ คือทีม Audio นะครับ ก็เห็นเล็กๆอย่างนี้นะครับ แรงนะครับผม channel สิบห้า นิ้ว channel ละสองสองดอกสบายๆนะครับผม สภาพก็สวยๆประมาณนี้เลยนะครับ ฝาก็ยังสวยๆอยู่นะครับผม ตัวนี้ก็ราคานะครับ สามพันแปดร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ สวยๆประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนของมิกเซอร์นะครับ มิกเซอร์สี่ สี่ช่องนะครับผม มิกเซอร์สี่ช่องของ Yamaha นะครับ เอ็ม จี ศูนย์สี่ บี ที นะครับผม เป็น Yamaha นะครับผม มีบลูทูธ ยู เอส บี นะครับผม บลูทูธ ยู เอส บี นะครับ เอ่อ ตัวนี้สวยๆประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็มีตัวนี้ขายพร้อมกล่องสไลด์ตัวนี้นะครับผม กล่องสไลด์ตัวนี้ ก็คือตัวเนี้ยมันสามารถไปยึดกับ rack ได้นะครับผม เนี่ยเอาตัวเนี้ยไปยึดกับ rack นะครับ ส่วนเวลาใช้งานนะครับ เราก็เปิดนะครับผม เปิดมานะครับ แล้วก็เอามิกเซอร์ตัวเนี้ยเก็บไว้ได้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ เก็บไว้ได้เลยนะครับ ก็ขายไปพร้อมแบบนี้เลยนะครับผม ให้ไปแบบนี้เลยนะครับ อ่า หนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะครับ พร้อม พร้อม rack สไลด์แบบนี้เลยนะครับ สายไฟเต็นท์นะครับ สายไฟเต็นท์ก็มีอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ ก็มีสายไฟเต็นท์ตัวนี้สายไฟเต็นท์ประมาณนี้นะครับ สายไฟเต็นท์ตัวนี้ก็หลายเมตรอยู่นะครับ ยี่สิบสามสิบ เมตรนะครับ ตัวนี้ก็สายไฟเต็นท์เหมือนกันครับ ยี่สิบ อ่า น่าจะสิบเมตรได้นะครับ สิบ เมตร แล้วก็มีสายสายลำโพงนะครับ เป็นสายสี่ สี่คูณนะครับผม สี่คูณ สองจุดห้า นะครับ ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ สี่ห้า เมตรนะครับ สี่ห้า เมตร ตัวนี้ก็จะเป็นสายลำโพงเหมือนกันนะครับ เข้าสองออกสองเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้น่าจะ สิบถึงยี่สิบ เมตรได้นะครับ สี่กองนี้นะครับ เอาท่านไหนรับนะครับ มีทั้งคุ้มนะครับ ได้ทั้งสายเต็นท์นะครับ สายลำโพงนะครับ ตัวนี้เอาไปในราคานะครับ หกร้อยเก้าสิบ นะครับ หกร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมจัดส่งนะครับ ดอกโอบอ้อมนะครับ ยังหลงเหลือจากคลิปที่แล้วนะครับผม วันนี้นะครับ พิเศษดอกละ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ใช้งานปกติดอกเดิมนะครับ สวยๆประมาณนี้นะครับ มีอยู่สองดอกนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เอ้ย สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทดอกละนะครับผม แล้วก็มีดอก สิบห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้อบอ้อมนี่ก็เป็น สิบห้า นิ้วนะครับ ลืมบอกนะครับ แล้วก็มีดอก สิบห้า นิ้ว คู่นี้นะครับ เบียดหนึ่งนะครับผม ใช้ได้หนึ่งนะครับ คู่นี้เอาไป อ่า ตัวนี้มีกระดาษขาดด้วยนะครับเนี่ย นิดนึง คู่นี้เอาไป หกร้อยบาทก็พอนะครับ หกร้อย อีกหนึ่งคู่ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่า กระดาษสวยๆประมาณนี้นะครับ ตัวนี้อาจจะเบียดนิดๆ ก็ไม่น่าจะมีเสียงนะครับ เวลาใช้งานนะครับผม คู่นี้นะครับ อ่า เจ็ดร้อยบาทนะครับผม คู่นี้เจ็ดร้อยบาท ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้เลย ไปในส่วนของดอก สิบแปด นิ้วบ้างนะครับ เป็นในรุ่นของอบอ้อมนะครับ อบอ้อม สี่แปดศูนย์เจ็ด นะครับ ตัวนี้น่าจะเปลี่ยนในส่วนของสไปเดอร์มานะครับผม ได้เปลี่ยนของในส่วนของสไปเดอร์มานะครับ ไว้ก็เหมือนเปลี่ยนมาด้วยนะครับ แปดร้อยบาทครับ อันนี้คือ อ่า แปดร้อยบาท หน้าดอกก็สวยๆประมาณนี้นะครับผม แปดร้อยบาทนะครับ ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ดอกนะครับ Audio Device นะครับ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ สิบแปด นิ้วนะครับ รุ่น เอ็ม หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้ ดอกละ ดอกละเจ็ดร้อยนะครับผม หน้าดอกไม่ค่อยสวยนะครับ หน้าดอกประมาณนี้ไม่ค่อยสวยนะครับ เป็นบุบๆแบบนี้นะครับ ดอกละเจ็ดร้อยนะครับผม แล้วก็มีดอกโค้งรอนะครับ ดอกเบียดนะครับผม ดอกเบียด ดอกเบียดนะครับ จะหน้าสวยประมาณนี้นะครับ หน้าสวยประมาณนี้ เป็นโค้งหล่อนะครับ สิบแปด นิ้ว หกร้อยห้าสิบ พร้อมจัดส่งเลยนะครับผม หกร้อยห้าสิบ พร้อมจัดส่งเลยนะครับ แล้วก็ดอกนะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าหน้าตาเหมือนดอก Audio Device นะครับ แต่ตัวนี้ซ่อม ซ่อมไว้มาแล้วนะครับ ซ่อมไว้มาแล้วนะครับ ตัวนี้ อ่า ขายเท่ากับตัวนู้นแล้วกันนะครับผม เจ็ดร้อยบาทนะครับ ดอกละเจ็ดร้อยบาท ตัวนี้เขาก็ซ่อมตัวนี้มานะครับผม สะดือตัวนี้นะครับ แหลกไม้นะครับ หัวจับ หัวจับเลสแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ มีฝาเปิดนะครับ แบบนี้ ขนาดนะครับ เป็นแหลกขนาดนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นแหลกขนาด สอง ยู นะครับ เอาไว้ใส่ power นะครับ ความลึกก็ สิบห้า นิ้วนะครับ ไม่รวมฝานะครับผม เฉพาะจุดจุดยึดนะครับ จุดยึดนะครับ ด้านล่างมีตัวนี้ให้ด้วยนะครับ ตีนนะครับ ตีนยาง ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ก็ตัวนี้ ตัวนี้นะครับค่อนข้างหนักนะครับ แล้วก็คุณภาพค่อนข้างดีเลยนะครับ ตัวนี้หนึ่งพันบาทนะครับผม หนึ่งพันบาท ส่วนของดอกตองแปดนะครับ ก็มีหลายรุ่นนะครับ หน้ากากอาจจะไม่ตรงรุ่นนะครับ เพราะว่าลูกค้าเขาซื้อหน้ากากมาใส่เองนะครับ ไปดูในส่วนของดอกตัวนี้น่าจะเป็น P Audio นะครับ ก็คือเขาใส่ซื้อหน้ากากมาใส่นะครับ แต่ด้านหลังนะครับไม่ใช่นะครับ มันจะเป็นรุ่น Super Tweeter นะครับ Super Five นะครับ สามร้อยวัตต์ แปด โอห์มนะครับ มีอยู่น่าจะหนึ่งดอกสองดอกนะครับ มีอยู่สองดอกนะครับ มีอยู่สองดอกสวยๆประมาณนี้นะครับ สวยๆประมาณนี้ ก็ดอกละนะครับ อ่า เอางี้ ทั้งหมดนี้ขายเท่ากันหมดนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ดอกละสามร้อยห้าสิบบาท ก็มีสองดอกนะครับ ที่ผมบอกข้างต้นนะครับ เป็นรุ่นนะครับ Super Tweeter Super Five นะครับ แล้วก็ เค แอนด์ ดับเบิลยู นะครับ ห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ อยู่สองตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่นนะครับ เอ็กซ์ แอล เจ นะครับ เอ็กซ์ แอล เจ แปด โอห์มนะครับ กำลังวัตต์เขาไม่ได้บอกมานะครับ ก็มีอยู่สองดอก ประมาณนี้นะครับ สามร้อยห้าสิบบาทหมดเลยนะครับ ทุกดอกนะครับผม ในส่วนของตู้ลำโพงกันบ้างนะครับ ก็มีตู้ลำโพงอยู่นิดนึงนะครับผม ในส่วนของตู้เบสแล้วก็ตู้เสียงกลางนะครับ ไปดูในส่วนของตู้เสียงกลางก่อนนะครับ ย้อนแสงนิดนึงนะครับผม มันมีแดดออกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นเสียงกลาง ตัวนี้จะใส่ อ่า สิบสอง นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นคอมนะครับผม เป็นคอมนะครับ ปาก ใส่เป็นปากแต่ก็ได้นะครับ ใส่ตองแปดก็พอได้อยู่แต่ว่า ใส่ตะแกรงไว้ปุ๊บทีนี้ดอกมันจะล้ำออกมานะครับ ตะแกรงก็จะยื่นออกมานะครับ แนะนำให้ใส่เป็นพวกปากคอมนะครับ มีอยู่สี่ใบประมาณนี้นะครับ ด้านบนมีในส่วนของ หูจับยกนะครับ เพจแขวนด้านบนให้ด้วยนะครับ ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์ประมาณนี้เลยนะครับผม สวยๆนะครับ เป็นงาน top ๆนะครับ สายไฟพร้อมต่อต่อดอกลำโพงใส่ใช้งานได้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับก็มีส่วนของเพจแขวนให้นะครับ ด้านหลัง ประมาณนี้ Speakon นะครับ สวยๆประมาณนี้งาน top ๆสวยๆไม้แน่นๆประมาณนี้นะครับไม้อัดแท้มีอยู่สี่ใบนะครับ มีอยู่สี่ใบ มีอยู่สี่ใบนะครับ มีอยู่สี่ใบนะครับ ประมาณนี้นะครับ ราคาใบละนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ตัวนี้นะครับก็ ตู้มาติน สิบแปด นิ้วนะครับ ไม้ เอ็ม ดี เอฟ สภาพไม่สวยนะครับ ไม้ก็จะลอกๆประมาณนี้นะครับ มีอยู่สองใบนะครับ ท่านไหนสนใจเอาไปเปิดไป ปาร์ตี้ในช่วงสงกรานต์ก็พอได้นะครับ ใบสามร้อยบาทนะครับ มีอยู่สองใบนะครับ ตัวนี้เป็นเสียงกลาง สิบห้า นิ้ว สองคูณสอง ปากโหลดนะครับ ไม้ตัวนี้ ผุนะครับ ด้านหลังต้องเปลี่ยนไม้ฝาหลังนะครับ ผุตรงนี้อีกที่นะครับ ผุตรงนี้อีกที่หนึ่ง มองไม่ค่อยเห็นนะครับ ย้อนแสงประมาณนี้นะครับ ใบละสามร้อยบาทนะครับ ใบละสามร้อยบาทนะครับ รับเองนะครับ ตู้เบส สิบแปด นิ้วนะครับ อของในส่วนของไอ้ เอฟฮอนนะครับ เอฟฮอน ร้อยยี่นะครับ ประมาณนี้มีอยู่สี่ใบนะครับ มีอยู่สี่ใบนะครับ ราคาใบละนะครับ ไม้อัดแท้ ยี่สิบ มิลนะครับ ขอบเหล็กนะครับ ใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ใบละ หนึ่งพัน บาท มีอยู่สี่ใบนะครับ มีอยู่สี่ใบประมาณนี้นะครับ หูจับยกนะครับผม หูจับยก สเปคคอนนะครับ ด้านหลัง ค่าส่ง บวกเพิ่มนะครับ สี่ร้อย บาทนะครับ ค่าส่ง ใบละตีนผุนะครับผม แต่ด้านในใช้ได้ปกตินะครับ ไม่ผุนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผุอยู่สองที่นะครับ ตรงปลายนะครับ กล่องใส่ power นะครับ ขนาด สี่ ยู นะครับ ลึก ลึกประมาณอ่า ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เป็น แม่แท้มีเข้าขอบกันกระแทกให้ด้วยนะครับ สามร้อยบาทนะครับผมสามร้อยบาทนะครับจัดส่งบวกเพิ่มนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับแหลกนะครับผมขนาด สาม ยู นะครับหูมีหัวจับยกแบบนี้นะครับ ตัวนี้ลึก ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ ลึก ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ สี่ร้อยครับตัวนี้ สี่ร้อย แล้วก็มีแหลกไม้ขนาด สอง ยู นะครับตัวนี้ใส่ power นะครับ ตัวนี้ลึก ตัวนี้ลึก ยี่สิบ นิ้วนะครับลึก ยี่สิบ นิ้ว สองร้อยครับ สองร้อยบาท กล่องใส่พวกสายไฟก็มีนะครับ ประมาณนี้นะครับมีหัวจับยกให้นะครับ ตัวนี้ก็ใส่สายไฟได้หลายกองอยู่นะครับหลอดฟงหลอดไฟก็ใส่ได้มีฝาเปิดให้นะครับเป็นไม้แท้ขอบเหล็กนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับผมสี่ร้อยบาทประมาณนี้นะครับท่านไหนสนใจก็โทรมาหรือแอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ